สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
บรรยากาศยามเช้านี้นะพี่น้องอ่ะอากาศ อากาศ เรียกว่าหน้าหนาว อ่าโชคดีที่ว่า อ่าเมื่อวานเมื่อเช้าไม่มีลมนะแต่ก็อากาศเย็น อ่าเห็นคนเป็นไข้ไม่สบายกันละเนระนาดเลยพี่น้อง อ่าสำหรับเช้านี้ อ่าใส่บาตรเสร็จ อ่าทำจิตทำใจสบายอย่าลืมนะครับได้ดูได้ชมมาร่วมอนุโมทนาสาธุ อ่าบุญกุศลด้วยกันนะครับสะสมวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ